ยิ่งเร่งเท่าไหร่นะครับ สภาพของเงินดอลลาร์ยิ่งเป็นแบงก์กงเต็กเร็วเท่านั้น ฉะนั้นวันนี้เรามารับชมข่าวนะครับที่เป็นข่าวทั้งด้านดีและด้านร้าย เดี๋ยวเราไปรับชม
ส่วนข้า
ในตัว
คือ COIN New Moon
ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้ผมได้ติดตามข่าวนะ ก็น่าจะไม่ได้พูดได้คล่องเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าเราก็มาอัปเดตข่าวให้ฟังนะครับว่า Bitcoin จบแล้วหรือเปล่า Bitcoin ยังอยู่ที่ความสุ่มเสี่ยงณขนาดนี้นะครับ ที่เจอข่าวข่าวหนึ่ง เอาแหละ เดี๋ยวเราไล่เรื่องของไทม์ไลน์ให้ฟังก่อนว่าทำไมมันเกิดอะไรขึ้น Bitcoin ยังอยู่ในช่วงสุ่มเสี่ยง เมื่อประมาณ 3 ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ก็มี ใน Blockdit นะครับ ก็เทรดเดอร์ KP นะครับ ทันโลกกับเทรดเดอร์ KP ก็ได้กล่าวไว้นะครับ ผมขอไม่ลงรายละเอียดละกัน แต่ผมบอกประมาณนี้นะครับว่าตอนนี้สถานการณ์ของเงินดอลลาร์เป็นยังไงบ้าง เขาบอกว่า bond yield ดีดเฉียด 2.5 แล้วนะครับ พันธบัตรสหรัฐถูกเทขายหนักในรอบ 50 ปี เพราะความกังวลเรื่องค่าเงินเฟ้อจนกดดันหุ้นเทคและโกลอย่างต่อเนื่อง นี่เป็นเหตุที่ทำให้อีเธอเรียมนะครับขึ้นมาถึงเกือบ 3,200 นะครับ เกือบ 3,200 เลยนะครับ ประมาณ 3,200 เพราะว่า เรื่องของ หุ้นเทคนะครับกับ Ethereum มันผูกพันด้วยกันนะครับ Ethereum ก็มีความผูกพันกับหุ้นเทคนะครับ ก็คือมีการใช้เทคโนโลยีที่ มันเกี่ยวเนื่องกันนะครับงั้นโดยเฉพาะ Ethereum เนี่ย ก็มีความผูกพันเกี่ยวกับหุ้นเทค Ethereum เลยได้รับอานิสงส์ตรงนี้ด้วย วันนี้ราคาของ Ethereum ถึงได้เกือบ 3,200 นะครับ ขึ้นอย่างรุนแรง แต่เมื่อเกิดข่าวนะครับ เกิดขึ้นทำให้ Ethereum นะครับ ราคาลงไปถึง 3,000 ดอลลาร์ และแอลคอยตัวอื่นแดงหมดเลยนะครับ ตอนนี้ยังไม่ทำการฟื้นขึ้นมาเลย อันนี้ถือว่าเป็นข่าวร้ายมากๆนะครับ แอลคอยส่วนใหญ่แดงเพราะว่า Ethereum นะครับ ปรับตัวลง แต่ Ethereum ยังมีค่าเป็นเขียวอยู่ เอาล่ะนะครับ วันนี้เราก็อัปเดตข่าวล่าสุดนะครับ เนื่องจาก มีเรื่องของน้ำมันนะครับ ที่ดีดตัวขึ้น 120 เหรียญต่อบาร์เรลแล้ว นะครับ เกิดเหตุไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่โรงน้ำมันของซาอุอารามโกหรือซาอุดิอาระเบียนะครับ เนื่องจากการโจมตีขีปนาวุธทำให้น้ำมันราคาดีดขึ้นอย่างรวดเร็วบวกถึง 5% ทันที เบรนท์นะครับดีดตัวไป 120 ดอลลาร์ต่อบาร์เรลแล้ว เราก็จะเห็นนะครับว่าขณะนี้เป็นสงครามค่าเงินจริงๆ ถ้าเกิดมองในมุมของเศรษฐกิจไม่ได้มองมุมของการเมืองนะครับ การเมืองเราจะเห็นนะครับเรื่องของยูเครนและก็เรื่องของรัสเซียเนี่ยอาจจะเป็นเกมการเมือง แต่ สงครามครั้งนี้เกิดขึ้นเนื่องจากการ ชิงบทบาทนะครับเรื่องของค่าเงิน ดอลลาร์นะครับกำลังอ่อนตัวลงเหตุเกิด เรื่องของเศรษฐกิจนะครับรัสเซียเริ่มขายพันธบัตรดอลลาร์ทิ้งเมื่อประมาณปลายปีที่แล้วประมาณเดือนธันวาคมเริ่มมีข่าวนี้เกิดขึ้นทำให้ เรื่องของดอลลาร์นะครับเริ่มเสื่อมค่าลงทำให้ต้องการมีการเปิดสงครามนะครับคล้ายเป็นสงครามเย็นผสมสงครามโดยตรงเลยทีเดียวนะครับ ก็ทำให้ ยูเครนนะครับก็ตกเป็นที่นั่งลำบากนะครับเหมือนกับการช่วงชิง ค่าเงินกันถ้าเกิดดูในมุมมองของเศรษฐกิจ แต่อะไรที่แฝงอยู่ตรงนั้นนะครับเรื่องของค่าเงิน ยิ่ง ทำสงครามเท่าไหร่นะครับยิ่งเป็นตัวเร่งให้ Bitcoin เนี่ย มีบทบาทได้เร็วขึ้น เราได้อัปเดตตอนกลางวันนะครับว่า Bitcoin ในขณะนี้ ที่มันเจอมากที่สุดนะครับคือเรื่องของ การแย่ง เงินด้วยกันนะครับ Bitcoin ก็จะอยู่ฝั่งหุ้นเทค นะครับการแย่งเงินกับกลุ่มของพวกน้ำมัน อันเนี้ยมันเป็นเหตุผลเลยที่เมื่อมันเกิดข่าวนะครับทางถ้าเป็นข่าวทางอเมริกานะ Bitcoin จะร่วงส่วนใหญ่นะครับ นะจะเป็นทางนั้นแต่ถ้าเกิดเป็นข่าวดีทางรัสเซีย Bitcoin จะพุ่ง วันนี้นะครับเป็นข่าวดีมากๆเลยคือเรื่องของ ปูตินนะครับก็ได้ให้ กระทรวงพลังงานนะครับเป็นหัวหน้ากระทรวงพลังงานเป็นประธาน ออกมาพูดนะครับว่า ออกมาให้ข่าวว่าถ้าเกิดจีนกับ ทางประเทศจีนกับตุรกีนะครับก็สามารถชำระเป็นเงินรูเบิลได้เลย แต่ถ้าเกิดจะสามารถชำระเป็นเงินรูเบิลได้ เขายังสามารถที่จะชำระ Bitcoin เป็นตัวกลางได้ ข่าวนี้นะครับทำให้ Bitcoin เนี่ยขึ้นมาถึงตอนกลางคืนที่ 45,000 อีเธอเรียมเกือบ 3,200 นะครับอยู่ประมาณ 3,200 แล้ว พอประมาณ 5 ทุ่ม นะครับ 5 ทุ่มกว่าๆนะครับเหตุเกิดเนี่ยประมาณ 5 ทุ่ม ครึ่ง นะครับ ก็ทำให้ ตอนนี้สถานการณ์คือ Bitcoin นะครับแล้วก็สภาพของ Cryptocurrencies อยู่ในความสุ่มเสี่ยง และตอนนี้ ทาง น้ำมันเนี่ยดีขึ้นแทน เราจะเห็นข่าวรายวันเลยนะครับว่าน้ำมัน มีปัญหา Bitcoin ขึ้น หรือหุ้นเทคขึ้นเมื่อไหร่ Bitcoin ลง น้ำมันจะขึ้น และสงครามนี้จะยืดเยื้อ ตลอดไป นะครับตลอดไป และสงครามนี้อาจจะจบที่ ซาอุบอก การกดดันครั้งนี้นะครับของสหรัฐอเมริกา นะครับ ที่ทางสหรัฐอเมริกาพยายามบีบ ให้ซาอุเนี่ยเข้ามารับเปโตรดอลลาร์ และนี่ อาจจะเป็น จุดเปลี่ยนหรือจุดเปลี่ยนผ่านของ Bitcoin ก็ได้ เพราะว่าทางปูตินบอกรับ Bitcoin แล้ว แต่ถ้าเกิดสถานการณ์ตรงนี้ นะครับ ทำให้การสูญเสียน้ำมันของซาอุนะครับการผลิตน้ำมัน ต้องพึ่งทางสหรัฐอเมริกาเพราะตอนนี้นะครับมีข่าวของโจไบเดน ได้ออกมาแล้วบอกว่าทางยุโรปเนี่ยในกลุ่มของนาโต้หรือเนโต้บางกลุ่มนะครับ ต้องรับน้ำมันเข้ามาสหรัฐ สหรัฐจะขายน้ำมันได้ นะครับทำให้สหรัฐเนี่ยต้องช่วงชิง กำลังผลิตของซาอุ อ้าว แล้วอย่างนี้เกิดขึ้นนะครับก็อาจจะทำให้ ซาอุเนี่ยจะต้องตัดสินใจ อาจจะทำให้ซาอุต้องตัดสินใจนะครับ กลับมารับ Bitcoin เป็นสกุลเงิน Cryptocurrencies ก็เป็นไปได้ ในการซื้อขายน้ำมันก็เลยกลายเป็นเปโตร Bitcoin ท่านผู้ชมคิดว่ายังไงนะครับอันนี้จะเป็นตัวเร่ง ให้ Bitcoin มีการ เป็นเปโตร Bitcoin ได้อย่างรวดเร็วหรือไม่สถานการณ์นี้ และสถานการณ์นี้ทำให้ Bitcoin อาจจะกลับกลายมาเป็น ผู้มีชัย และสงครามครั้งนี้นะครับเป็นสงครามที่ Bitcoin ยังไงก็เป็นผู้ชนะ นะครับยังไงก็จะเข้ามาแทน เงินสกุลต่างๆที่เป็นเงิน fiat ของโลกอยู่แล้ว และ สิ่งนี้นะครับ Bitcoin ยังไงก็คือผู้ชนะนะครับ ท่านผู้ชมคิดว่ายังไง ก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ ก็อันนี้เป็นข่าวนะครับการวิเคราะห์ของผมเอง นะครับต้องย้ำว่าไม่ได้ถูกต้อง 100% เดี๋ยวประมาณพรุ่งนี้เราจะเห็นตัวแปรอะไรเพิ่มเติมนะครับเราก็จะมีการวิเคราะห์ตลอด นะครับเพื่อจะทำให้ ข่าวนี้มันเร็วและกระชับนะครับโอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ติดตามชมในช่อง Coin New Moon ด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เรามีหลายช่องทาง และช่องทางที่สำคัญที่สุดคือ Line กลุ่ม Line กลุ่มเราชื่อ Cryptocurrency Community ทักเข้ามาได้ที่เพจนะครับ เดี๋ยวเราส่งรายละเอียดไปให้นะครับ ลิงก์กับ QR Code เรามีกลุ่ม Bitcoin Ethereum ด้วยนะครับ มีกลุ่มอื่นๆ เหรียญอื่นๆ อีกมากเลยนะ โอเคสำหรับวันนี้นะครับ เราก็ขอบคุณทุกท่านนะ ที่ได้รับชมในคอนเทนต์นี้ด้วยกันครับ เราก็มีเหรียญตัวหนึ่ง Starnet นะครับ ข้อมูลเบื้องต้น อุปทานมีพันล้านล้านเหรียญ การเผา 3% นะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ 0.04 ตัว 8,000 ดอลลาร์ครับ ก็ผมย้ำนะครับว่าการลงทุนทุกอย่างมีความเสี่ยง ผู้ที่จะลงทุนต้องศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุน และสำหรับวันนี้ผมหวังว่า Cryptocurrencies โดยเฉพาะ Bitcoin จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี